สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องข่าวดารา 9 วันนี้ 4 เมษายน 2568 อีกหนึ่งดาราสาวดังหุ่นเพอร์เฟกต์อย่างยิปซี คีรติมหาพฤกษ์พงษ์เราจะเห็นว่าเธอนั้นออกกำลังกายเข้ายิมบ่อยครั้งจนมีรูปร่างที่สวยงามกล้ามท้องแน่นโดยล่าสุดยิปซีเปิดใจผ่านรายการ Premcast EP 4 มีบางช่วงบางตอนเล่าถึงอาการ PMS อาการก่อนประจำเดือนมาเผยว่าตนเป็นมากกว่าคนอื่นตอนอายุ 30 ชีวิตเปลี่ยนเลยพี่เพิ่งมารู้ตัวเองทีหลังว่าตัวเองไม่ใช่ PMS แต่เป็น PMDD เลยเป็นอาการป่วยด้านฮอร์โมนด้วยส่วนหนึ่งด้านนี้ชี้ที่หัวส่วนหนึ่ง พร้อมเล่าเหตุการณ์ร้ายแรงที่เกิดขึ้นบอกว่ามีอาการรู้สึกแบบไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้วทุกครั้งเข้าข่ายมีความคิดจะทำร้ายตัวเองเคยทำด้วยแต่ก่อนอยู่คอนโดอารมณ์หนักมากๆโกรธมากๆเศร้ามากๆภายใน1ชั่วโมงอารมณ์แบบเคมีฮอร์โมนคุมไม่ได้ใครถามเกิดจากอะไรเราไม่มีคำตอบให้เขาบอกว่ารู้สึกเหมือนจะเป็นบ้าเคยวิ่งเข้าไปในฮอลร้องไห้แล้วกรีดวิ่งไปตามบันไดหนีไฟเสียสติประมาณหนึ่งเคยขับรถก็เป็นคุมตัวเองไม่ได้สุดท้ายชนคันข้างหน้าตอนนั้นแค่รู้สึกอยากเหยียบคันเร่งและชนคันข้างหน้าอาการแบบนี้อยู่เป็นปี เป็นทีบางก็ชั่วโมงหรือ40 นาที อีกเหตุการณ์ตอนอยู่คอนโดชั้น 20 กว่าทุกคนจะต้องยืนที่ระเบียงแฟนก็จะมาคอยยืนดูอย่างห่างๆห่วงๆแฟนเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์จริงทุกอย่างหายได้เพราะไปหาหมอและแฟนให้จดไดอารี่ตัวเองเห็นว่าก่อนเป็นประจำเดือน5วันเป็นอีกแล้วเอาไดอารี่ให้หมอดูจนหมอบอกเป็น PMDD เคยมีช่วงที่เราหลุดจากการทำร้ายตัวเองไปทำร้ายคนอื่นเหมือนเราทะเลาะกันช่วงนั้นชีวิตค่อนข้างตึงเครียดมากทะเลาะกับแฟนแรงผลักกันไปจิกหน้าเขาจนเลือดไหลเป็นรอยเล็บเราตอนที่ทำไม่ใช่ไม่รู้ตัวแต่คุมตัวเองไม่ได้หยุดไม่ได้พอหายก็ขอโทษรู้สึกผิดมากๆตอนนี้หายแล้วแต่ไม่ได้หายกริบทุเลาลงและอยู่กับมันได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ